ร้าน Crystal Shop ร้านเติมเกม Roblox ที่รับประกันการเติมไวทันใจ มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8 มีบริการ gift item กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ สูงถึง rate 10 อาทิเช่น map Blox Fruits King Legacy นอกจากนี้ยังมี ID ไก่ตัน ID เทพ map Blox Fruits และ King Legacy รวมไปถึงบริการรับฟาร์มหาของต่างๆ และยังมีหมวดของแต่งตัวสุดหล่อเท่ อาทิเช่น Roblox Code Toy Code Face Code และโค้ดสุ่มทุกซีรีส์แบบไม่ล็อกของ และสินค้าใหม่ที่เป็นโค้ดแบบสุ่มเลือกพร้อมของเล่นตามซีรีส์ก็มี อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับแอดมินบริการดีตอบไวมาก หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ VIP Server สูงถึง rate 7 ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hopestore.com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็มีข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตมาฝากกันอีกแล้วนะ ก็เป็นการ rework skill นะครับผมของผลปีศาจก็จะมีอยู่ 2 ผลก็คือผล Phoenix นะครับผมแล้วก็ผล Gravity เนาะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูผลปีศาจ skill แบบเดิมกันก่อนดีกว่านะ แล้วก็ไปดู skill แบบใหม่นะครับ ของ V1 เนี่ยเป็นผลที่ยังไม่ได้ awake เนาะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ ผลแรกก็คือผล Phoenix นะครับ skill แรก skill Z นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะ แบบเดิมนะฮะ แบบนี้ แล้วก็ skill X นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ เป็น skill Heal นะ Regeneration นะครับ แล้วก็ skill C นะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ skill V นะครับผมก็เป็นการแปลงร่างเป็น Phoenix นะครับผมแบบนี้เนาะ นี่นะครับ Phoenix V1 อ่ะ ลง แล้วก็การบินนะครับผมก็เป็นการบินแบบนี้ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูผล Gravity กันด้วยนะครับผม แล้วก็ดูผล Phoenix กันไปแล้วนะ ก็มาดูผล Gravity กันบ้างนะครับ ชึบ ผล Gravity นะครับยังไม่มีการ awake เนาะ เดี๋ยวมาดู skill แรกกันเลยดีกว่านะครับ skill Z นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ rework นะฮะ ชูแบบนี้นะครับ ทื่อๆ แล้วก็อันนี้ skill X กว้างมากท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ skill C นะครับ ฝนดาวตกไม่ใช่ฝนดาวตกดิ มันตกแค่อันเดียวอ่ะเดี๋ยวดู skill V นะครับ นี่ฝนดาวตก อย่างเท่อะ มาแล้วก็ skill F นะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เท่ไหม โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมของทางแอดมินกันบ้างนะที่เขาลงคลิปล่าสุดไว้นะครับเป็น คลิปโชว์ skill ใหม่นะของผลปีศาจที่พี่รีวิวไปให้ดูเมื่อกี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับผมเป็น ช่องของเกมเมอร์โรบอทนะครับผมก็คลิปล่าสุดของเขานะ คลิปล่าสุดนะตอนแรกเขาบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิป final นะยังมี final อีกนะฮะ <laughs> final เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม Phoenix V1 นะครับผมแล้วก็ Gravity V1 นะฮะ showcase อัปเดต 17.3 นะครับ นี่นะครับผมผล Phoenix V1 Rework นะฮะ ก็เป็นการโชว์ skill นะครับเขาบอกหมดเลยนะว่า ท่าไหนคือ skill อะไรนะครับ อันนี้ก็โชว์การใช้ skill ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นการโชว์ skill ของผล Gravity นะครับ สวยสวยขึ้นมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น skill อะไรนะ Meteor เหรอ ผลอุกกาบาต อ่ะมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น skill Z นะครับผม skill ปืนใหญ่นะฮะ cannon บึ้มเป็นแบบนี้เนาะ สวยขึ้นไหมท่านผู้ชม คิดว่าสวยขึ้นนะครับ เขาใช้ให้เราดูหลายรอบเหมือนกันนะ อันนี้เป็น skill X นะครับผม skill ฟื้นฟูนะฮะ Regeneration นะ ฟื้นฟูฟื้นฟู ฟื้นฟูให้คนใกล้ๆด้วยนะ สวยขึ้นไหม แล้วก็ อันนี้ skill C นะครับผม ท่าเตะนะฮะเตะไฟ เท่ขึ้นไหมเท่ขึ้นนะ ก่อนหน้านี้มันกางปีกแล้วก็เตะใช่ไหมครับ อันนี้กางปีกวะไม่กางพุ่งไปเตะเลยนะครับ อันนี้ก็ skill V นะครับผม full body นะฮะ ก็คือแปลงร่างเป็นฟินิกซ์เต็มตัวนะฮะ transformation full เหมือนฟินิกซ์ที่มัน awake แล้วเลยอะ <laughs> เหมือนไหม เหมือนมากนะครับ หรือว่าใช่เลย ใช่ไหมใช่ฟินิกซ์ที่มัน awake แล้วปะอันนี้มันเป็นโชว์ skill ของ V1 นะฮะที่ยังไม่ awake นะ อันนี้ก็เป็นการบินใช่ไหม hybrid hybrid เหมือนเลยนะ เหมือนที่มัน awake แล้วเลยอะ่ะ เออ สวยดีครับ สวยดี อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นผล Gravity แล้วนะครับ นี่ skill Z เนาะ skill Z นะ หมัดแรงโน้มถ่วง เท่ไหม น่าจะเท่ <laughs> น่าจะเท่ นี่ อันนี้ Gravity อะไร อ่านไม่ทัน มันเป็นท่าแรงโน้มถ่วงนะฮะ กดลงกับพื้น ท่านี้กว้างมากท่านผู้ชม กว้างมากนะครับ กว้างกว่าไอ้นั่นน่ะของอะไรนะ ผลมืดอีกเนาะ ไอ้ท่าอะไร ท่าแรงดึงดูดของผลมืดอะแล้วก็สวยด้วยนะครับ ถ้าแบบไป PVP กันเป็นทีมนะ ถ้าใครเจอท่านี้เข้าไปนะครับ <laughs> มีอะไรนะ มีเน่านะครับ สวยดีนะ เขาโชว์ skill ให้เราดูหลายรอบมากๆเลยท่านผู้ชม นี่นี่นี่วงกว้างนะครับ กว้างมากอะ่ะ สงสัยจะได้แบบผลเอาไป PVP ผลใหม่นะ อันนี้ skill C นะครับผม skill C skill ดาวตกนะ อันนี้ตกแบบทีเดียวนะครับ เป็น skill C ก็แบบเดิมที่โชว์ไปดูแล้วเนาะ ต้นคลิปนะครับ นี่ อันนี้ skill V นะครับผม ผลดาวตกนะฮะ กี่ลูกอะ1 2 3 4 5 5ลูกใช่ไหม นับทันไหม1 2 3 4 5 6 <laughs> มันกดค้างได้ปะกี่ลูก ประมาณ 4-5 ลูกนะครับ มีอีกไหม ประมาณ 6-7 ลูกเนาะลูกชิ้นนะฮะอันนี้ก็เป็น skill V นะเอ้ยไม่ใช่ skill F skill บินนะฮะ บินไวขึ้นไหม อ๋อมันสวยขึ้นเนี่ยมันมี วิบวับแวบวับแวบที่ไอ้นี่ด้วยนะฮะไอ อันเนี้ย เขาเรียกอะไรก้อนที่เราเหยียบนะครับ ก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะที่รับชมกันจบด้วยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องเลยด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย